เบรกประเด็นร้อนมาที่เรื่องราวฟินๆกันบ้างครับ งานนี้เอาใจสายฟินสายซีรีส์วายนะฮะ กับคู่จิ้นสุดฟินป้ายแดงอย่างวิลเลี่ยมจักรพัฒน์และเอสหรือว่าฉลามเอสจากซีรีส์เรื่อง Tempo จากบ้าน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ที่สร้างกระแส fever ให้แฟนๆนั้นจิกหมอนกันขาดไปแล้วก่อนหน้านี้ พร้อมๆกับน้ำตาร่วงไปตามๆกันกับซีนในเรื่อง ล่าสุดเนี่ยนะฮะวิลเลี่ยมเอสนั้นมาร่วมกิจกรรมสุดพิเศษในงานเก็บดีมีสุข ณ อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬา ท่ามกลางแฟนๆนั้นแห่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม พร้อมทำกิจกรรมสุดฟิน เรียกได้ว่าเปิดโมเมนต์สุดใกล้ชิด ท่าเต้นน่ารักน่ารัก ทำ เอฟ ซี เนี่ยละลายไปตามๆกันเลยทีเดียวฮะ นอกจากความฟินแล้วนะครับ กิจกรรมต่างๆบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยรักโลก Save Earth ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ครับ วิลเลี่ยมเอสนั้นเปิดใจกับทีมข่าวคมชัดลึกของเรานะครับว่าการทำงานซีรีส์เรื่องนี้นั้นกระแสตอบรับดีมาก ก็คือหายเหนื่อยเลยทีเดียว พร้อมขอบคุณแฟนๆที่ให้การตอบรับในครั้งนี้ด้วย
สวัสดีครับผมวิลเลี่ยมนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมเอสครับ
อะ ซีรีส์จบไปแล้วกระแสตอบรับดีมาก
ครับ โอ้ยครับผมขอบคุณมากครับ
เออ เป็นไงมันหายเหนื่อย คุ้มเหนื่อยเลยไหม?
หายเหนื่อยเลยครับเพราะว่าด้วยความที่ตอนที่เราถ่ายเนี่ยเอ่อ
อืม
process ค่อนข้างจะค่อนข้างจะนานเหมือนกันแล้วก็การถ่ายทำก็ยากเหมือนกันครับแต่ว่าพอเราเห็นเอ่อผลลัพธ์แล้วที่ออกมาแล้วก็แฟนๆชอบก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยครับ
อืม อืม เออ มุมพี่เอสเองล่ะครับลูก เออ
ครับก็จริงๆก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆครับผมแล้วก็รู้สึกว่าผลตอบรับกลับมาดีที่ทำให้แบบว่าเออเราหายเหนื่อยจากการแบบทุ่มเทซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ที่พวกเรารักมาก
อืม คุ้มสำหรับน้ำตาที่เสียไป
ก็คุ้มมากครับ <laughs>
เออ กระแสแฟน ๆ คือแบบชื่นชมมากกับซีนต่าง ๆ ที่ร้องไห้ใด ๆ
ใช่ครับ
ทั้งสอง คนคือส่งอารมณ์กันดีมาก ๆ เลย
ครับ
เออ
ก็เป็นซีนที่เราตั้งใจกันมากๆแล้วก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอว่าแบบเออถ้าซีนนี้ผ่านไปถ่ายเสร็จแล้วอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เราจะโล่งอกอะไรเงี้ยครับใช่
เออ หลังจากนี้จะได้เห็นกิจกรรม จะมี แอล โอ แอล เนาะ ใช่ไหม
ครับผม
อันหนึ่ง แล้วก็จะมีแบบคอนเสิร์ตเดี่ยวยังไงบ้าง แพลน มันเยอะขนาดไหนลูก?
อ่าจริงๆตอนนี้ถ้าที่ประกาศไปก็มี แอล แอล ครับใช่แล้วก็
อืม
plan ต่างๆก็ต้องรอติดตามนะครับทางเอ่อ จี เอ็ม ที วี ครับผมใช่เพราะว่าทุกวันนี้เราก็
เออ
plan อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ฝาก
อืม
แอล แอล ไว้ก่อนแล้วกันครับ
แอบเห็นว่าคิวแน่นมาก ตอนนี้คือกลายเป็นลูกรักของบ้านไปแล้วอีก หนึ่งคู่
ครับ ครับ
ขึ้นแท่นได้เลยไหม?
เอ่อได้ไหมก็
เรียกว่าเรียกว่าเอ่อมีคน support ดีกว่าครับ
ก็ต้อง
อืม
ผมใช่แล้วก็เป็นเป็นหนึ่งในคู่ที่อยู่กับรุ่นพี่อะไรอย่าง
ขอใช่
อืมอืม
งี้ใช่
จริง ๆ เรา สอง คนแม้ว่าสนิทกัน เรามีแบบเรื่องของแบบความห่วงใย เป็นห่วงเป็นใยกันเรื่องอะไรกันบ้างไหม ที่แบบ เออ เป็นกังวลกัน
มีมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วครับเพราะ
อาอย่างเราห่วงอะไรพี่เขา?
คือหวังเขาเขาชอบแต่งตัวโป๊ะๆครับ
อา ๆ ก็คือห้ามโป๊
ใช่ไอ้ไอ้ไอ้เรื่องเนี้ยครับ
เออ ห้ามโป๊
ใช่เขาชอบเปิดนี่ถ้าวันเนี้ยถ้าจริงๆอะเขาเปิดแล้วนะ
อา อันนี้คือปลด อันนี้แบบนี้ไม่ได้ต้องติดถึงคอ
ใช่อยู่ถึงคอจริงๆแล้วอะใช่
มันต้องติดยังไงไหนไหนลองติดดูสิ
<laughs> ก็อยู่วันนี้
เออ อา ๆ เขาห่วงเราเรื่องโป๊เราจะ
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณ <chuckles> ยิ่ง
<laughs> โชว์อย่างเดียวเลย
ยิ่งห้ามมันยิ่งยุเนาะ
ใช่
อา เราน่ะเป็นห่วงน้องเรื่องอะไรบ้างครับ?
ก็เป็นห่วงเรื่องการพักผ่อนครับ
อืม
ใช่เพราะว่าแบบตารางแน่นอะไรอย่างงี้ใช่
อืม เห็นว่าทัวร์ต่าง ๆ ของเราในวงด้วยอะไรด้วย
ครับใช่ครับ
ใช่มันก็แบบสะสมมาตั้งแต่ปีที่แล้วที่แบบเอ่อประกาศตั้งแต่ปีที่แล้วมาแบบช่วงปีนี้แบบซีรีส์นู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่
ด้วย อืม อืม ถือว่าเป็นปีของทั้งคู่ แล้วก็ปี เป็นปีของวง
ครับใช่ใช่ครับก็แต่ว่าก็จริงๆก็เออผมก็ต้อง
อืม
balance ทั้งคู่เลยครับใช่เพราะว่ารู้สึกว่าเออเราจะแบบเขาเรียกว่าอะไรเราจะทุ่มอย่างเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ก็ต้องแบบไปด้วยกันทั้งคู่ใช่แต่ว่าก็ด้วยความที่
อา อืม
part สอง part งานเนี้ยแตกต่างกันแล้วก็ด้วยความที่เราต้องพอพอเราทำกับ
อา
พี เอส แล้วทางวงก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเหมือนว่ามันสนุกไปอีกแบบหนึ่งใช่
อืม เออ ก็คือ enjoy ทั้ง สอง รูปแบบ
ใช่ใช่
เราล่ะครับจะไปมีความไปแจมเป็นอีกหนึ่งในสมาชิกใด ๆ เป็น special ไหม?
<laughs> คงคงคงไม่ไม่หรอกครับเพราะว่าก็เป็น
<laughs>
part ของของเขาอะไรเงี้ยใช่แล้วก็แบบว่าเราก็ไม่ได้มาสายนี้ด้วยใช่
อา อืม อะ อย่างใกล้ ๆ เข้ามาแล้ว คืองานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ในปีนี้มีชื่อเข้าชิงในแบบเพศ ประเภทยอดนิยมอีก อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เออ มันเป็นไงบ้าง แฟน ๆ ก็ยังส่งกำลังใจเราอย่างต่อเนื่อง
ก็เอ่ออยากมีก็จริงๆก็อยากได้รางวัลเหมือนกันครับเพราะว่าเอ่อเราก็เหมือนแบบเราก็เคยเห็นว่าเรามีชื่อเข้าชิงเนาะแต่ว่าก็อยากจะแบบได้รางวัลเอาไปฝากเพื่อนๆเหมือนกันครับใช่
อืม อืม อย่างปีที่แล้วก็คว้าไปแล้วนี่ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โมเมนต์ โมเมนต์ ณ ตอนนั้นในแบบรางวัลใหญ่ ๆ มัน มัน มันต่อยอดให้กับเราแบบสร้างผลงานดี ๆ ออกมายังไงบ้าง?
ก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำทำผลงานมากขึ้นครับแล้วก็เพื่อนๆก็เอ่อสอยากจะผลิตผลงานมากขึ้นตั้งใจในการซ้อมมากขึ้นครับประมาณนี้
อืม เอออย่างเอสล่ะครับ เห็นน้องแบบเดินสายคว้ารางวัลแล้วมันภูมิใจขนาดไหน?
ก็จริงๆก็คู่ควรครับเพราะว่าก็แบบมีกระแสขนาดนี้ความสามารถขนาดนี้ก็คู่ควรกับการได้รางวัลอยู่แล้ว
เออ อืม อา งั้นไปลุ้น ฝากแฟน ๆ ไปลุ้นรางวัลกันสักหน่อยไหม?
ครับก็ฝากแฟนๆลุ้นรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะครับก็เอ่อปีที่แล้วได้ไปแล้วก็ปีนี้ก็เพื่อนๆแน่นอนว่าอยากได้อีกแน่นอนครับผมใช่ก็ฝากด้วยนะครับ
เออ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ